Gemini คืออะไรวิธีการใช้งาน AI ที่พัฒนาโดย Google สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ที่ดีเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับคิตตี้ค่ะ ปัจจุบันเทคโนโลยีได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะ และมีบทบาทในการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ในวันนี้นะคะคิตตี้จะพาไปรู้จักกับ Gemini ให้มากขึ้นพร้อมสอนวิธีการใช้งานกันค่ะ Gemini เป็น AI ที่พัฒนาโดย Google ออกแบบให้เข้าใจและสร้างเนื้อหาที่ซับซ้อนจากข้อมูลหลากหลายรูปแบบ เช่นการวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การสร้างโค้ด และการวางแผนต่างๆ โดยจุดเด่นของ Gemini นะคะ เช่น ช่วยสร้างเนื้อหาหลากหลายรูปแบบโดยอัตโนมัติ การสร้างบทความ โฆษณา การวิเคราะห์ต่างๆ สามารถตอบกลับด้วยข้อมูล Real Time จาก Google Map Flight Hotel และ YouTube ได้ค่ะ เชื่อมต่อ Google Workspace เพื่อให้แอป Gemini นะคะ ช่วยค้นหาสรุปหรือตอบคำถาม เกี่ยวกับเนื้อหาของคุณใน Google Doc Drive แล้วก็ Gmail ได้ค่ะ สามารถจดบันทึกการประชุม Google Meet นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดประเด็นสำคัญ ช่วยเขียนโค้ดภาษาต่างๆ และแก้ไขข้อผิดพลาดในโค้ดได้ แปลภาษาอย่างแม่นยำและเป็นธรรมชาติ สำหรับการใช้งาน Gemini นะคะ สามารถใช้ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Gemini บน iOS และ Android ได้ค่ะ Gemini นะคะ เป็นเหมือนแชทบอทหรือบทสนทนาที่ต้องมีการตั้งคำถามและโต้ตอบ โดยจะมี 2 ฝั่งนะคะ ได้แก่ Prompt บทสนทนาที่เราต้องการป้อนข้อมูลเข้าไป Response ข้อมูลที่ได้มาจาก Gemini และวิธีการเขียน prompt ที่จะทำให้ข้อมูลเนี่ยละเอียดมากยิ่งขึ้น มีองค์ประกอบแค่ 4 หลักเท่านั้นนะคะ อย่างแรกเนี่ยคือ Persona โดยจะใส่บทบาทที่ต้องการให้ Gemini เป็นนะคะ เช่น คุณเป็นไกด์ท่องเที่ยว ถัดมา Task อธิบายสิ่งที่ต้องการให้ Gemini ทำ เช่น ต้องการ plan ทริปเที่ยวเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น 6 วัน 5 คืนในเดือนเมษายน ถัดมา Context ใส่เงื่อนไขและข้อจำกัดให้ครบ เช่น สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตและ location สถานที่ สุดท้าย Format ใส่รูปแบบผลลัพธ์ที่ต้องการให้ Gemini ตอบ เช่น ใส่ bullet point ตาราง รูปภาพ เป็นต้น เดี๋ยวเราจะมาลองทำตัวอย่างให้ดูนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ และต้องการหาสถานที่ท่องเที่ยว เราก็พิมพ์ลงไปใน prompt ได้เลยค่ะ คุณเป็นไกด์ท่องเที่ยว ฉันต้องการ plan ทริปเที่ยวเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น 6 วัน 5 คืนในเดือนเมษายน ขอสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตและ location สถานที่ทำเป็นรูปแบบตาราง Response ที่ได้รับนะคะ ก็จะมีความละเอียดประมาณนี้เลยค่ะ โดยเรานะคะสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับทริปเที่ยวเราได้ค่ะสำหรับเทคนิคในการเขียน prompt นะคะ เขียนให้กระชับไม่ซับซ้อน เจาะจงและระบุสิ่งที่ต้องการ และพูดคุยกับ Gemini เหมือนบทสนทนานะคะ เหมือนเพื่อนคนหนึ่งเลยค่ะ ถือได้ว่า Google Gemini นะคะ เป็น AI เทคโนโลยีคุณภาพสูงนะคะ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน โดยเรานะคะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้นะคะ ไปเป็น guideline เพื่อช่วยในการทำงานที่มีประสิทธิภาพต่อไปได้ค่ะ หากไม่อยากพลาด trick ดีๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ที่ดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้บนเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน BUGABOO.TV